อืม ถ้ามีไผอยากได้ไปกินแลงสิ
ห้าสิบจะได้ ว่าจะขายเศร้า
หวานจังไดมันงามมันงามกว่าของแต่ปีเด้
<laughs> น้อย
ว่ามันอ่อนอยู่
เออ อันอยู่อยู่อยู่เมืองผมบ่ได้ไปส่งเด้บ่ได้ไปส่งเดชเด้ <laughs>
คันสุกแล้วบ่บ่เท่าใดกิน
เออ สิ
กิน
สิสิมาเอาหรือจังไดบ่าววน
พี่ต่อใหญ่
อืม
มันงามหอมมา
มันก็ได้บานเนี่ย
โอ้โสดครับพุ่นโสด
นี่ไข่นี่ไข่โพดเลย
เออ
มันก็ได้บานเนี่ยเก็บคู่มือ
สามสิบบาท นี่ไข่โพดไม่ให้ไข่
โสดเบิดผู้คนเลยพุ่นแม่บ้าน
เที่ยง
พุ่น
นี่ไข่
สาวมีแต่สาวหน่อย
เออ
แม่นมีน้องตุน
เออ สาวเหลือหน่อยแล้ววะ
ไม่เอามีแต่สาวหน่อย
ยายตัวนี้เดี๋ยวไปฝากยายเขาอยู่จ้า
เออให้เราไปป่น
ให้เราไปคน ค่ะโอบาทไม่ใหญ่อยู่เนี่ย
มีสู่เห็ดอโรดครับเห็ดทานก็มี
ไปแบ่งกัน
นี่เห็ดทาน
เฮ็ดอีกจานละสามสิบ
ยัง ยังบ่ยังบ่หวานแห้งเห็ดทานก็งามอยู่ครับ
สามถาดร้อยแล้ว
เห็ดปวกก็งาม
สามสิบบาท สามสิบบ่ เดี๋ยวฝากยายอยู่นั่นสามสิบไหน
อืม
เอออายุ ให้เราจานหนึ่ง จ้ะ เราไปล้างเองเนาะ อยากไม่เป็นไรเลยเรา เด็กก็ล้างไว้ดอกบาน
หน่อไม้ก็งาม
มันนั่งเองคนจัง
หน่อไม้หน่อไม้โอ้ยบ่ไปส่งเด้ออำเภอเดชพุ่นไผสิไปส่ง
ทำไมเป็นตะแกงแสบเป็นผู้แกงแสบ
อืมจานหนึ่งก็อิ่มแล้วครับหน่อไม้
จานหนึ่งก็แกงเลยได้หนึ่ง ไปแกงไหนตัวนึง
ให้ลูกเดียว
เนาะเนาะ เนาะนมนมไม่สมก็มีเลยเนาะนมไม่สม
มันไม่ชมกับบ่อึดนี่
ขวดละสิบบาท ขวดละสิบ
อืมตัวตัวน้อยบ่ครับ
คนละสิบบาท
อืม
กระปุกละห้าสิบ
นี่สิบบาทนี่มัน
นมไม่สมปุกละสิบ
ห้าสิบ
เออ
ห้าสิบร้อย
เอาเอาเอาสองปุกที่นมไม่สมเอาอยู่นมนมใหม่แนวใด
ร้อยแปดสิบ แปดสิบ
หน่อไม้ไผ่ป่าบ่
มีอยู่บ่อยู่
ของเรา
หน่อไม้ป่าเฮานี่เดียว
เด็กเขาพี่น้องเจ้าแม่นบ่
ตัวนี้เป็นหน่อไม้เก่านี่สิบบาทขวดละสิบบาท
บ่บ่เอา นมใหม่เก่าแบบใดครับ
หน่อไม้เก่าเฮ็ดปีกายนี่ค่ะ อันนี้จะมันปีใหม่ค่ะ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
มันไม่ได้เฮ็ดดอกผู้นั้นมันบ่หาไม่ต้องคอยหา
มันจะ มันจะกลมกล่อมกว่าแม่นบ่
บ่ต้นเก่านี่แซ่บกว่า
นั่นล่ะมันสิกลมกล่อมกว่า
แม่นแซ่บ
ม่วนนี้สิยังติดขมอยู่แม่นบ่
แซ่บกว่าตัวนี้
เออม่วนใหม่สิติดขมอยู่
ตัวใหม่นี่ แม่น
อืม
มันยังมึนอยู่ยายว่า
เอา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 จัก
เอามาฝากพี่น้องแล้วว่าสิ
เอาจักสองเอาจักสอง
เพิ่นเสียมาฝากพี่น้องแล้ว ตัวนี้มันแซ่บ
เอาจักสอง
โทษพี่น้องเอามาฝากแล้ว
อันเก่า บ่บ่ซื้อไปโลดดิสองอันนี่เอามาเอามา
สองขวดก็เศร้าบาท
เอาสองขวดนี่ม้วนม้วนฝากไปตั้งหาก ม้วนฝากกันต่างหากเอาม้วน
เอาจะขวด
นี่เอาสอง
เอาหกขวดที่หา หกขวดห้าสิบบาท
นั่นจะของเพิ่นพอดีเนี่ย
หกขวดห้าสิบบาท
จะของเพิ่น
เอาสองอ่ะ
เอาสองเอาสองเรือเอาหก
เอาหกตัวไม่ได้ตื่ม
ฮะ บ่
เออหกขวด
โมโหจะได้
เอาหามีผู้อยากนำเนาะเออเอา
ห้าสิบ หกขวดก็ได้ห้าสิบบาท
เออเออเอาเอาเอา
มีการตีว่ามีหาทางมีกี่อย่าง
นี่ห้าสิบบาทนี่มันก็ซื้อ ให้หกขวด
เห็ดปวก เห็ดปวกถาดละถาดละเศร้าครับหาหาถาดร้อยครับ หาถาดร้อย
ผู้นี้มีสี่จานอร่อยคือกัน
ตัว ตัวนี้ตัวนี้อันหาถาดร้อยตัวนี้ ตัวนี้สี่ถาดร้อยครับ มันมันสิมีจูมหลายนี่ครับมีจูมหลายเห็นบ่
เอาเพื่อนเขาไปใส่อีไหมนั่นนั่นเขามามันไปใส่บาท
ตัวนี้ต้องเขาได้รถ
มันรถจอดอยู่หันมันมาเขามาก
พระ พระนาครับนี่อยู่พระนาบ้านศรีคูนครับพระนา
บ้านขายเห็ดขายหน่อไม้
ขายเห็ดขายหน่อไม้ครับ
นี่บอกว่า
โอ้อยู่อยู่นี่เพิ่นเอาขวดละสิบบาทครับขวดละสิบบาท
ภรรยาเพิ่น
นี่ นี่ครับขวดละสิบบาท กินอิ่มเลยครับขวดละสิบ
แล้วอยู่บ่อิ่มแกงชะนิง
อืม
ขั้วบ่ใหญ่กะแกง ของเหี่ย
ผู้ใดผู้ใดอัน อันอยู่โซนก็มาเลือกเอาเด้อครับเด้อถ้าแต่ว่าอยู่โซนวารินนี่ผมเอาไปให้ได้อยู่ ถ้าถ้าอยู่แถวโซนไกลนี่ก็มาเบิ่งเอาเองครับบ้านศรีคูนบ่ไกลครับ ออกจากง่วงมาบ่บ่บ่จักหลัก
สิบเจ็ดกิโล
อืมสิบ สิบกว่าโลครับออกจากง่วงมา เห็ดกอนี่งามอีหลีครับผมมักเห็ดกอนี่ครับ แกงแซ่บน้ำแดงจึงครึ่งเลย มีแต่จุ่มๆครับ นี่หนาๆเลย แกงแซ่บครับ
ตัวนี้แห้งเฮ็ดแต่
อืมน่ะผมมักเห็ดกอนี่ จุ่มจุ่มหนาเลยกินแซ่บครับ
งาม
เห็ดงามอยู่
ผู้ใดเห็นเขาซ่อนเฮ็ดก่อน คือผู้นึงว่า บ่ เอาเอา หมอสายแล้วมา
เอาเอาอีกหกขวดก็ได้กันห้าสิบ
ไปเพิ่นหกขวด
เบิดแล้ว
ครับ
เบิดแล้ว
มา มา มามาซื้อรถก็เลยมาซื้อเห็ดมานำครับซื้อรถครับผู้ใดอยากได้รถก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อตามเฟซนี่ล่ะ หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทครับ ออโต้ครับออโต้ ซูเมอร์เอ็กฮอนด้าซูเมอร์เอ็กเด้อครับเด้อ นี่
อ่า
เอามาเว้าเรื่องเห็ดต่อ เออเออ นะ นี่หน่อหน่อไม้นี่ก็มีนี่หน่อไม้ครับนี่หน่อไม้ นี่หน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นดอง อืม ตัวนี้สสตาร์ฟไว้เพิ่นบ่ครับ
แม่นตัวนี้กินได้เบิดปี
เฮ็ดไว้กินบ่
แม่แม่เฮ็ดจังได๋นึ่งไว้บ่
ยามบ่
ไปผัดเอาไป
ครับ
หนึ่ง
แกง
หนึ่งร้อนๆแล้วก็ใส่
ต้มเอาไปป่นก็ได้
ตายสามสิบห้าปีนึง
เอาไปต้ม
ปลาปลาโดหรือปลาคอครับนี่
มาได้ปลาคอตัวใหญ่เถอะ
หมอเราผสมได้
ปลาดปลาคอ
ถ้าไม่ได้ปลาคอตัวใหญ่
อันนี้ก็มีเด้อครับนี่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายหรือบ่นี่
จันเนาะ
นี่
เรามาขาย
นี่
อันนี้ก็ขายคือกันค่ะสินค้า
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายหรือบ่นี่
สินค้าหายากได้นี่ ก็จะเป็นเฮือน
บ่อื่นมันเอายากมีทั้งเผา
หมอหมอว่า ตัวมันที่ทักไข่ได้คุณหมอ
อืม อืม เอาเห็ดหยัง คุณแม่เอาเห็ดหยัง ว่ามาเลยเดี๋ยวสิออกเดินทางได้เด้นี่
ก้อนนี่แล้วมันงาม
อันนี้ปวกปวกปี ห้าห้าจานร้อยตัวนี้ห้าจานร้อยปวกปวก เห็ดเห็ดเห็ดไข่นี่ถาดละห้าสิบ อ่า ตัวตัวนี้ตัวนี้ปวกอีกตัวหนึงก็สี่ถาดร้อยเด้ แล้วก็เห็ดกอ